สวัสดีครับผมศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาพิจารณาสังขารของคนเรา ก่อนเข้ามารับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ โอ้ตัวเราผ่านพ้นไปวัยต่อแตะ อีกแล้วและวัยตึงๆผ่านไปหนอ วัยตรงเตงทุกย่างก้าวเข้ามารออีกไม่หนอวัยต้องแต่งจะมาเยือน นี่แหละคือสัจธรรมของชีวิตเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ต้องสร้างพลังบวกให้กับเรา ทำความดีไว้ให้ลูก ทำถูกไว้ให้กับหลาน ทำทานเอาไว้กับตน สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ข้างหน้า เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับเรา นำไปสู่สัมปรายภพเบื้องหน้า สาธุ สวัสดีครับ